สถานีวิจัยต้นน้ำแม่แตง ต้นทางที่จะเดินทางไปอำเภอนะครับผ่านตรงนี้ จอดอุดหนุนสินค้าชุมชน ของ คนพื้นบ้านนะครับของชุมชน ก็มีส้มมีหลายๆอย่างเนี่ยมีตั้งแต่
โลนึง เจ๊ไหนเจ๊
อันนี้ส้มสายน้ำผึ้งก็แล้วส้มยังไง
ใส่น้ำผึ้งค่ะ
อ๋อสายน้ำผึ้ง
หวานหวาน
โอเค
ไม่เอาขอถุง
เอาซื้องานคีมอนไปตำสิ
เออเอางานที่ว่าหนู
เขาเรียกว่าตำข้าวปุกกะ
ค่ะ
ใหม่ๆเลยนะคะ
ข้าวปุกนี่ ต้องไปโน่นหนอของชาวเขาเนาะ
ค่ะใช่
<laughs> ตำข้าวปุก
ถ้าอยากให้มันหอมมาล้างแล้วก็คั่วแล้วก็ตำเอาคลุกกับข้าวมันจะหอม
อืม ครับ
มันจะมีกลิ่นหอม
ไอ้ตรงนี้เขาเรียกว่าอย่างก็ตรงเนี้ย
เขาเรียกว่าบ้านท่าผา
อ๋อครับ
ค่ะ
อยู่เขตเชียงใหม่อยู่เนาะ
ค่ะเขตเชียงใหม่ค่ะ
ทางไปอำเภอปลายอำเภอปลาย
ปลา
อันนี้ข้าวหลาม
ข้าวหลามกะทิค่ะเอาที่แบบพร้อมทานเลยใช่ไหมคะ
ข้าวหลามกะทิ
เอามีสาม รออะไร
เอามีก็ได้
สามนะคะ เส้นหมี่
สามถ้วย ถึงแล้วสะพานประวัติศาสตร์ท่าปลายอำเภอปลาย อำเภอปลายจังหวัดแม่ฮ่องสอน ดูสิไปดูสะพานหน่อยดู โอ้น้ำ ไปเพาะหลายเท่าไรฮะ โอ้ตรงนี้เขาก็ทำดีว่าทำถนนหนทางนะฮะ ชมวิวทิวทัศน์แม่น้ำปายด้วยตรงเนี้ย น้ำก็ไม่พอขุ่นเพราะน้ำก็ไหลใสดีเหมือนกันนั่นเนี่ยฮะ โอ้คนก็มาเที่ยวเยอะ สะพานประวัติศาสตร์เห็นว่าสร้างสมัยญี่ปุ่นสร้างหรือไงประมาณนั้นนะมันเป็นสมัยสงครามโลกครั้งที่สองนะ แม่น้ำปายเนาะตอนนี้ก็ใช่แค่เป็น เอาไว้ถ่ายรูปนักท่องเที่ยวมาดู ตอนนี้เขาก็มีสะพานคอนกรีตข้ามไปฝั่งทางโน้นนะ อันนี้ก็ถือว่าเป็น ของเก่าเนาะมาถึงก็มาดูกันเอามา ถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึก บรรยากาศห้างขายของกะตี้ฮะ ขายของชนเผ่าเนี่ยมีทั้ง กระโปรงเด็ก ของแมวของเหย้า หลังคาก็มุงไปต่องตึงโอ้พระท่าเขาเหมาะ ดูมีราคาจะได้ห้องสินค้า นี่ของที่ระลึกอำเภอปายแม่ฮ่องสอน ครับระหว่างทางจากอำเภอปาย ต่อไปเราก็จะเดินทางไปที่อำเภอปางมะผ้า ปางมะผ้า29 โลแม่ฮ่องสอน94ไป
โรงเรียนบ้านปางแบก โอ้
บรรยากาศบนเขาบนดอยมาจัดเนี่ยทางก็โค้งตัวนะฮะ
อุ้ยถ้าอีโจ
จุดชมวิวกิ่วลม กิ่วลมคาเฟ่บรรยากาศ ศิลปะสวยเขาทำหลังคาไว้เหมือนไปพม่าเลยว่ะเหมาะเหมาะฮะ อันนี้ชิงซ่าสวรรค์นะเนี่ยไปขึ้นก็เอาชิงซ่าสวรรค์เนี่ย นั่งแล้วก็หมุนไง เอาหมุนใครเป็นคนหมุนเอาเขาใส่กุญแจไว้
เอามาเร็วมาเร็ว
ดอยกิ่วลม ปางมะผ้า โอ้โหข้างล่างนี่ดอยสูงจัด โอ้โหฝนกำลังตกเลยครับเป็นหมอกเลยทั้งโน้นนะ อันนี้ลงไปลึกจัด ลึก แม่วิวสวย ครับคืนนี้เราอยู่ที่อำเภอปางมะผ้า นอนพักอยู่ที่รีสอร์ท ชนเผ่านะครับ ดูแล้วก็โอเคบรรยากาศสวย ล้อมด้วยป่าไม้ทั้งนั้นเลยเนี่ย ดูเข้าท่าดีฮะ อำเภอปางมะผ้า รีวิวบรรยากาศ รีสอร์ทชนเผ่าอำเภอปางมะผ้า เงียบสงบอยู่ในป่าเลยเนี่ย บริเวณตรงนี้ก็มีลานกลางเต็นท์นะเนี่ยฮะ ตอนนี้ก็จัดเป็นแบบบ้านเก่าโบราณฮะเข้าไปอีกรูปแบบนึงสวยไปอีกแบบนึงต้นไม้ต้นสนก็ดูงามดีนะฮะ แม่ฝนกำลังตกด้วยฝนตกมาอย่าง ครึมๆอากาศเย็นด้วย บรรยากาศเงียบสงบฮะ เงียบดิ ประดับประดาหินก้อนไว้ มาต้องใช้อิฐแล้วฮะ เอามาหินมาแทนอิฐ สวยหรู
อ้าวไม่เห็นมีเก้าอี้ในห้องเหรอ
เงียบสงบ
มีไง
บรรยากาศ อยู่ในป่าดงพงพีเลยเนี่ย